อ้อมซ้ายเลยอ้อมซ้ายเลย ขอกูช่วยแล้ว
โอ้แกกำลังเตียวขึ้นอยู่อ่ะ
<laughs>
ปีดเหมือนกันเหรอ
อีดมันกันเหรอ
มันเลื่อน
<laughs> โอ้โหของแล้วนะฮะเนาะ
ใหญ่เหรอวะ
ไปแล้วครับคันแรก
เฮ้ยฮะ เฮ้ยน้ำมันน้ำมันย้อยน้ำมันย้อยเอาลูกเอาขึ้นเอาขึ้น
<laughs> ไปแล้วครับน้อง <laughs> นี่ไงบอกว่ามาตามห้องนี้ล้อลงห้องนี่นะ
เฮ้ยจำมันเออ
ลากมาทางซ้ายก่อน
ไปครับไอ้สัตว์ ยิงใส่เกียร์ว่างอ่ะ
ลากมาลากลากมาทางซ้ายไปจะไปจะดันนะเนี่ยลากมา โคดโคดมาทางข้างอ่ะ ห้ามมีที่ยืน เออ
โอ้โห มันบ่ายห้า
เลยขึ้นควบแล้วคอมดันหลังไว้ เอาเลยโว้ยเอาเลยโว้ยตามห้องเลย ไปแล้วครับคันแรก